เออจ้ะไอเ้ลไอ้อ้ไอ้อเป้อ้อ้ไอ้อเป้อ้ลไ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 อ้ไอ้ไอ้ลอ้ลไอ้อ้ลไอ้อ้ลอ้ไอ้อเ้อ้อเ้อ้อ้ไอ้ลไอ้ลไอป้อิ้อ้อ้ลไอ้อเ um ิ้อ้ลอ้อเ้อ้อเ้ลไอ้อเ้ไอ้เอ้เอ้เอ้ lắp thẻ quá gần vậy đã, à, à. à <laughs> mày